รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะคะนะเกิดจากอะไร เนาะที่แผ่น หน้าที่สามเนาะ ทำไมต้องรู้ว่ามันเกิดจากอะไรเพราะถ้าไม่รู้ว่ามันจะเกิดจากอะไรเราก็หาทางรักษาไม่ถูกนะคะนะ ถ้ากลัวว่าจะยากไปก็เอาชีทหน้าสี่ง่ายๆนะคะนะก็ต้องดูว่า lesion ของสิวเนี่ยเป็นแบบไหนอ่านะคะ
อืม
อันถัดมาก็คือว่าต้องรู้ธรรมชาติของสิวนะคะนะที่หน้าแปดต้องอ่านได้ลูกอ่า นะคะนะธรรมชาติของสิวว่าสิวเนี่ยเพราะอะไรเวลาคนไข้มาหาเราหรือเวลาลูกเราเป็นญาติเราเป็นเราจะได้อธิบายให้เขาบอกว่าเอ้ย ใจเย็นๆไม่เป็นไรมันหายเองนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใคร ใจเย็นให้มันหายเองเนาะเพราะเราอย่างที่เรารู้ว่าสิวเนี่ย ทำไมเรารักษาสิวนะยุคปัจจุบันที่เรารักษาสิวเพราะว่ามันหายด้วย complication หรือ sequelae ซึ่งจะอยู่ตลอดชีวิต นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าสิวเนี่ยมีธรรมชาติเป็นยังไงหน้าแปดเนาะนะคะ นะ และอ่าธรรมรวมถึงหน้าอ่าหน้ามาจนถึงหน้าเก้าหน้าสิบเลยนะคะธรรมชาติของสิวว่าสิวจะต้องเป็นยังไงเนาะอ่า หน้าสิบเอ็ดด้วยนั่นแหละก็คือเราจะได้อธิบายได้อ๋อเราจะเจอสิวอย่างถ้าเป็นหมอเราก็จะต้องรู้ว่าเอ้ย สิวเจอได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่สิวไหมเพราะว่าสิวที่เป็นในเด็กๆเนี่ยมันจะมีลักษณะธรรมชาติอ่านี่เน้นนะคะธรรมชาติที่ไม่เหมือนสิวของวัยรุ่นทั่วไปเพราะฉะนั้นอ๋อเมื่อวานก็เจอเคสยังไม่มีเม็ดอ่ามาปุ๊บเอ๊ะเม็ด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 อ่าเราก็ต้องรู้แล้วว่าถ้าสิวที่เป็นในเด็กเล็กๆเนี่ยอยากให้อ่านไหม
ได้แล้วแต่ได้ไหมครับ
ไม่ต้องอ่านก็ได้ อ่านไหม
ได้ได้
ได้ได้ถ้าอยากให้อ่านก็อ่านได้อ่าถ้าไม่อยากให้อ่านก็ไม่ต้องอ่านนะคะนะอย่างเมื่อวานก็เจอนะคะนะยังไม่มีเม็ดไม่มีอะไรเป็นปื้นๆมาที่หน้าผากนะคะนะเราก็ต้องรู้อ่าดูเอ๊ะใช่สิวหรือเปล่านะคะใช่ไหมอันนั้นก็จะสำคัญในแง่ของคุณหมอว่าเออเอ้ยมันมีได้นะและสิวใน คนไข้อายุน้อยๆมันจะ present เป็นลักษณะไหนนะคะ นะ โอเค แล้วบางคนก็ถามสิวไม่หายสักทีอ่าหน้าสิบสองนะเอ๊ะทำไมไม่หายสักทีแก่แล้วทำไมยังมีสิวอยู่อีกนะ อ่าถัดมาถึงหน้าสิบสามเลยนะคะหน้าสิบสี่คงเน้นย้ำอีกทีนะคะว่าต้องจำให้ได้ถึงสาเหตุของสิวสวัสดีค่ะชีนออกมาเลยนะลูกนะ นะคะนะ ถัดไปถึงหน้าสิบเจ็ดเลยว่า key factor ของ ตัวแรกการที่มันมี epidermal hyperproliferation ทำให้เกิดอะไรเนาะนะคะแล้วก็อ่านน้องแน่งน้องแน่งน้องแน่ง
สไลด์
pathogenesis ไล่ยาวไปช่างหัวมันนะเมาเมานะเดี๋ยวจะยากไปสำหรับเพื่อนที่ไม่ใช่หมอนะคะก็อ่านไป นะคะแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีคนพูดมากถึงเรื่องของอาหารว่าเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันจะมาตกที่ชีตหน้า ยี่สิบห้า เนาะว่า มันมีไหมอาหารในทาง molecular เนี่ยว่าไอตัว linoleic acid เนี่ยมันเป็นยังไงในสิว นะคะหน้า ยี่สิบห้า เนาะ จะได้เบาไปหนึ่งวิชา ก็จะกลัวจะยากไปทุกคนก็ชมอาจารย์ปองเอ๊ะเราก็ว่าข้อสอบเราไม่ยากนะมันบอกออกไม่ค่อยยากนะตอนเราสอบยากกว่านี้นะแต่ว่ายังมีคนชมทุกปีว่ายากนะคะก็เลยพอเขาให้ออกเพิ่มก็เลยเออนะก็ให้รู้จักลักษณะของเอ่อ acne scar ว่าอันนี้ลงในรายละเอียดนะคะนะว่า มีแบบไหนบ้างแต่ละแบบมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะอันนี้ถ้าอ่านเนี่ยก็จะได้อยู่แล้วนะคะอันนี้จะมีสี่ข้อแต่เข้าใจว่าเขาคงเลือกมาข้อเดียว
อะไรนะครับอาจารย์ฟังไม่ทัน
อ๋อโทษค่ะ
Acne scar
ขอโทษครับ
อ่าโทษไม่เป็นไร
Acne scar ครับ
เอา acne scar โทษทีพลิกผ่านไปเยอะหน้าสี่สิบลง
อ๋อ
อ่า acne scar หน้าสี่สิบ
อ๋อ
นะคะนะเขาเขาเขาชมว่าข้อสอบยากก็เลยเออเออสี่ข้อพอดีนะเอาง่ายก็ได้มะอ่านะคะลงลึกไปถึงรายละเอียดว่า
อ๋อ
acne scar ในแต่ละชนิดเนี่ยนะคะนะมีลักษณะยังไงซึ่งจริงๆถ้าเป็นแพทย์เนี่ยไป in detail deep ไปอีกเนี่ยที่เราแบ่งเพราะว่าการหายไม่เหมือนกันการรักษาไม่เหมือนกันนะคะแต่ตรงนี้เราจะ skip ไปเพราะว่ามันจะลึกเกินไปก็คือให้เรารู้ว่ามีสี่ type นะคะนะทั้งสี่ type นี้มีลักษณะที่แตกต่างกันยังไงอ่ะ ice pick มีลักษณะเป็นยังไง rolling มีลักษณะเป็นยังไง box เป็นยังไงนะคะนะ hypertrophic scar เป็นยังไงและอะไรที่ไม่ใช่ scar ของสิวนะคะเพราะเรารู้สี่อันและก็ไม่ยากนะคะ รายละเอียดก็เมื่อกี้หน้าสี่สิบใช่ไหมแล้วก็อธิบายรายละเอียดของแต่ละอันก็จะเป็นสี่สิบสามว่า ice pick เป็นยังไงสี่สิบเจ็ด box scar มีหน้าตาเป็นยังไงนะคะนะสี่สิบห้า rolling scar มีลักษณะเป็นยังไงเนาะ อ่ะมาแล้วสาเหตุนะคะนะ ลักษณะการดำเนินโรคของมันเป็นเมื่อไหร่หายเมื่อไหร่หายด้วยอะไรนะคะ complication ของมันคืออะไร ตอนนี้เนี่ยเหมือนกันก็คือก็มาไล่อันสุดท้ายก็คือ cause and prognosis หน้าหกสิบนะคะก็คล้ายๆ clinical course ว่าเอ๊ะอ๋อ ใจเย็นๆเพราะฉะนั้นทำไมทำไมสมัยก่อนสิวเราไม่รักษาเพราะเราก็ concept ของหมอผิวหนังรุ่นยุคก่อนรุ่นอาจารย์ของอาจารย์ก็จะบอกเดี๋ยวมันก็หายของมันเองไม่ต้องรักษาหรอกนะคะเพราะฉะนั้นสิวก็จะจบอยู่ใน category เบิกไม่ได้ในกระทรวงสาธารณสุขเพราะว่ามันเป็นโรคที่หายเองแล้วก็ไม่อันตรายใน concept สมัยนั้นนะคะ concept สมัยนี้ก็คือต้องรีบ early treatment เพื่อที่จะไม่ให้เกิด scar นะคะนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าเออมันหายนะอ่ มันมี fluctuation นะอ่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยก็อ่า reassure ไปว่าเอ้ยยี่สิบกว่าปีก็หายแล้วนะคะ แต่บางคนก็ไม่หายสักทีนะคะพวกพวกพวกที่ บุญบุญน้อยอ่ามีประวัติ familial ก็อาจจะอ่าไล่ยาวไปถึง third แล้วก็ fourth decade เนาะ ข้ามไปยาที่สำคัญ ขอบคุณค่ะ ยาที่สำคัญของสิวทุก part เลยนะคะนะจะต้องออกเรื่องยา เพราะว่ายาเป็นคอหลักเห็นก็ตอนแรกก็เอ๊ะจะออกเรื่องยาดีไหมมันหมอไป เอ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราก็ต้องรู้เนาะหมอจ่ายอะไรให้เพราะบางทีหมอก็พูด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 อย่างอาจารย์เนี่ยก็จะพูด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 ไปร้อยคำให้จำได้คำเดียว นะคะนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้ในส่วนตัวของเราว่าเขาใช้อะไรแล้วต้องระวังอะไรนะคะนะอันดับแรกเลยนะคะ ตัวแรกที่ขาย over the counter มากที่สุดคือ salicylic อ่าเราก็ดูไปว่า salicylic มีคุณสมบัติยังไงหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะส่วนใหญ่อาจารย์ก็ชอบออก ข้อใดถูกกับข้อใดผิดนะคะ ก็เป็นคำถามปริญญาโทแล้วเนาะรู้ choice เดียวแล้วได้คำตอบหมดเลย ก็รู้สึกว่าจะเกรงใจนักเรียนไปหน่อยนะคะนะมันก็ต้องดูให้หมดนะคะ salicylic ก็จะเป็น most common ที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไป ไม่ว่าคุณจะซื้อมาใช้
อันนี้นะ
ก็อย่างที่เคยเลคเชอร์ไป
มา
ป๊าด salicylic มันขายอ่าอะไรนะ Smooth E มันขาย salicylic หลอดละแปดสิบขาย Benzac หลอดละแปดสิบขายดีกว่าฉันอีกเว้ย นะคะยา over the counter ทั่วไปของสิวก็เป็น salicylic เราก็ต้องดูว่า มีเราซื้อมาใช้เองจะมีปัญหาอะไรไหมนะคะ เป็นลักษณะอย่างนั้น อันถัดมาตัวที่ safe สำหรับการตั้งครรภ์คือ azelaic acid นะคะ หรือว่าที่รู้จักกันทั่วๆไปเป็นหลอดสีส้ม Skinoren นะคะ ตัว Skinoren หรือ azelaic acid เนี่ยเราก็รู้รายละเอียดมันว่านอกเหนือจากมันจะช่วยเรื่องสิวแล้วมันยังช่วยรอยดำด้วย แล้วก็ปลอดภัยในคนตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นสมมุติเราเป็นสิวเองนะคะก็ไม่ต้องเข้าไปถามพันทิปหนูตั้งครรภ์ค่ะใช้ยาสิวอะไรนะคะ ก็จะเจอบ่อยๆนะคะนะชาวพันทิปก็จะช่วยกันนะคำตอบมาตื่นล้างหน้าด้วยแอนจังเป็นหนึ่งนะนะอย่าไปกดสิวอย่าแต่งหน้าเอาว่ากันไปนะคะ azelaic acid ผลเด่นของมันก็คือมันช่วยลดรอยดำนะคะ แล้วก็ ตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะ สไลด์ที่ เจ็ดสิบสี่ กับ เจ็ดสิบห้า เนาะ พระเอกของเราคือ Benzac
แล้ว
นะคะ พระเอกของเราคือ Benzac หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะนะ Benzac เวลาใช้ Benzac ข้อสำคัญคือมันชอบแดงและเป็นขุย อาการแดงและเป็นขุยนั้นอาจารย์ทุกท่านตั้งแต่สมัยรุ่นเก่าก็จะเน้นย้ำว่ามันเป็นแค่การระคาย การจะเกิด allergic reaction หรือแพ้เนี่ยยากมากๆ เพราะฉะนั้น เนี่ยเราไม่ต้องให้คนไข้หยุดใช้เพียงแต่ว่าเราปรับให้หน้าคนไข้ไม่แห้งเกินไปนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทราบเป็น key point ของเขาเลย ผ่านไป นะคะนะ ผ่านไปถึงยากิน systemic หน้า แปดสิบเก้า นะคะ systemic เมื่อเป็น antibiotic และเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น antibiotic ที่ใช้ long term นานๆ สิ่งที่เราจะต้องเลือกให้คนไข้คือเราจะต้องรู้ว่าอะไรมันดื้อมากที่สุดนะคะ อะไรมันดื้อน้อยที่สุดนะคะนะ เพราะว่าจะได้เลือกให้คนไข้ถูก อุตส่าห์กินยาแล้วทั้งทีเลือกตัวที่ดื้อที่สุดเลยนะคะ แต่อีริโทรไมซินที่ดื้อที่สุดก็ยังมีข้อบ่งใช้ เพราะว่าตัวอื่นน่ะมันเป็นกลุ่มเพนิซิลลินนะคนไข้แพ้เตตาแพ้ นะเพนิซิลลิน แพ้ซัลฟา ก็ก็ไม่รู้จะเหลืออะไรก็เหลืออีริโทรไมซินนะคะนะ อ่าต้องรู้ว่าอะไร ดื้อเยอะสุด อะไรดื้อน้อยสุดนะคะ อันนี้ว่าไปแล้ว antibiotic อ่ามายาตัวโปรดของเรา isotretinoin หรือ Roaccutane เราจะต้องรู้ indication ถ้าเป็นแพทย์จริงๆ ต้องรู้ indication จริงๆ ว่ามันใช้สำหรับอะไร แต่ว่าเราไปใช้ในอะไรก็ว่ากันอีกทีนะคะ แต่ indication จริงๆ สไลด์หน้า เก้าสิบเอ็ด ก็จะต้องเป็น severe ต้องหนักนะ ต้องเป็นเคสที่ดื้อ recalcitrant นะคะ แล้วก็ต้องเป็น nodule ของ acne ด้วยนะคะ ไม่ใช่ comedone ดื้อๆก็ให้กินนะคะ แต่ในทาง practical ใช้อะไรก็อันนั้นค่อยว่ากัน แต่ indication จริงๆ ใช้อะไรต้องรู้ อย่างที่บอกยาตัวนี้มันเป็นพระเอกของเรา เพราะฉะนั้นแทบจะทุกแผ่นสไลด์เลย เก้าสิบสาม ต้องรู้ side effect ที่ common ที่สุด เพื่ออะไรจ่ายไปแล้วแทบจะต้องเรียกให้ยาทาปากไปด้วยเลย เพราะว่า side effect ที่เจอบ่อยที่สุดคือ ปากแห้งนะคะ ปากอักเสบปากแห้งนะคะนะ side effect ที่สำคัญไม่ด้อยไปกว่าคนอื่นแล้วก็มักจะ miss กันโดยโดยคนที่กินหรือแพทย์ก็คือ side effect เรื่องตา นะคะนะ มีได้ทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่ากินไปนานๆจะจะเจอไม่เร็วเหมือนปากแห้งนะคะ บางคุณหมอตาบางท่านก็แห้งแล้วแห้งอีกไม่รู้ทำไมแห้งนะคะคนไข้ไม่ได้บอกว่ากิน Roaccutane นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ side effect ของตา เพราะว่าถ้าคนไข้มีอาการทางตาเราจะได้ส่งหมอตาได้ทัน นะคะ แล้วก็บอกแล้วพระเอกของเรา เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก เนื่องจากกลุ่มที่เป็นสิวหนักๆเนี่ยก็มักจะได้antibiotic ไปกับ Roaccutane เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ side effect ที่สำคัญก็คือตัวที่เราเรียกว่า pseudotumor cerebri นะคะ ก็คือปวดหัวนะคะ เนื่องจากมี intracranial pressure ขึ้นนะคะ แต่เป็นลักษณะ benign คือไม่ไม่มีอะไร นะคะ เมื่อกินร่วมกับใครแล้วมีอาการอะไรต้องรู้นะคะคนไข้ยังไม่บ่นเลยโอ้ไปหาหมอเม็ดปวดหัวไม่หายสักทีที่ไหนได้กินเตต้าอยู่กับกลุ่มพวกเอ่อกิน Roaccutane กับเตตราไซคลินเนาะนะคะ เก้าสิบเจ็ด isotret ยังสำคัญในเรื่องคนตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นจะมีใบให้เซ็นนะคะว่าห้ามตั้งครรภ์นะอ่าประมาณอย่างนั้นเพราะว่ามันมี terato terato teratogenic effect นะคะนะสำหรับผู้หญิงนะคะแต่ผู้ชายไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ่าเพราะฉะนั้นก็จะตกมาอยู่อะไรที่เก้าสิบเจ็ด นะคะนะ top hit อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ procedure คือ intralesional เค เอ หรือ intralesional glucocorticoid นะ side effect ที่สำคัญของมันก็คือ หมอขาเนี่ยหมอฉีดสิวไปแล้วบุ๋มเห็นเปล่าคะอ่าเพราะฉะนั้นต้องระวัง
อืม
side effect เรื่องนี้นะคะแต่อาจารย์ก็คุยกับคนไข้นะบางทีมันไม่ได้บุ๋มจากเราฉีดนะเป็นเม็ดเบ้อเร่งเลยมันหายมันต้องบุ๋มนะคะนะแต่ว่ามันพอจะบอกได้ว่ามันบุ๋มจากหลุมสิวหรือมันบุ๋มจากตัว เค เอ นะคะนะ ฉีดไปบ่อยๆแล้วก็จะรู้ลูกบางทีคนไข้ก็มาเคลมบุ๋มมาเห็นเป็น ice pick ชัดเลยบอกบุ๋มจาก
รักยิ้ม
เค เอ เราเราก็จะปฏิเสธได้แต่ไม่ใช่ฝีมือหมอนะคะแต่ว่าต้องปฏิเสธแบบ soft ๆนะเพราะว่าเขาปักใจแล้วแกนั่นแหละทำอ่านะคะนะ วันก่อนก็มีในไลน์เขียนเนี่ยค่ะคนไข้เจตนาเลยแบบว่าจะมาหาเรื่องหมออะไรเงี้ยอ่าแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจบยังไงเราจะรอตามดู มีค่ะสมัยก่อนจะมีนานและที่ฟิลเลอร์ออกใหม่ๆจะมีฝรั่งตะเวนฉีดตามโรงพยาบาลน่ะแล้วก็บอกว่ามี complication แล้วก็ subsidize แต่
อืม
subsidize ก็ยังคือไม่ไม่ได้ถึงโรงถึงศาลน่ะก็คือให้ฉีดเพิ่มโน่นนี่นั่นอ่าประมาณอย่างนั้นมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ต้องถ่ายรูป ว่าเอ้ยแต่ก่อนเอ้ยของแกมีอยู่แล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะก็มีก็มีนานๆปะปายว่ามีคนทำมาหากินแบบนี้นะคะก็อันที่เป็นหมอก็ระวังเนาะ หมอฟันมีไหมแบบ ทำไปแล้วปวดซี่โน้นซี่นี้มีไหมมีไหมคะ
ก็มีนะครับ
มีมี
complain ไม่หยุด
โอ้
ก็ไม่รู้
แบบเราไม่ได้ทำอ่ะแบบ
เรื่อง
side effect แปลกๆที่แบบ มีไหมมี
ก็ก็มีนะก็หาเรื่องไปไปเรื่อย
ก็มีใช่ไหม หาเรื่องไปเรื่อยขอทำฟรีอะไรอย่างงี้นะอ่าเพราะค่าฟันแพงอ่านะและเบิกไม่ได้
ก็ก็น่าจะมี
อ่า นะคะสิ่งที่สำคัญก็คืออันที่เราที่สำคัญใน acne ก็คือคุณต้องไม่พลาด acne ที่เป็นโรคก็คือในกลุ่มที่มี endocrine abnormality หรือที่เราเจอกันบ่อยก็คือ polycystic ovarian syndrome หรือ ovarian disease นะคะนะอันนี้ต้องต้องจำเพราะว่าจะเป็นผู้หญิงนะมาด้วยสิวเยอะๆเมน มาบ้างไม่มาบ้าง อ่ะตอนนี้มา acne variant อันที่สำอ่าอันที่สำคัญเลยก็คือ neonatal acne นะคะเพราะว่าเราก็จะโดนหมอ skin ก็จะโดนตามบ่อย โอ้โห เด็กมาเป็นตุ่มเป็นเม็ดอะไรก็ไม่รู้เพิ่งคลอดลูกคนแรกนะคะก็จะต้องรู้ว่า neonatal acne เกิดขึ้นได้นะคะสไลด์ที่ร้อยสิบเนาะแล้วเป็นตรงไหนเราก็จะได้แบบอ๋อ เป็นสิวค่ะอ่าอ่ะ เป็นสิวลูกเป สิวด้วยเหรออ่าเราก็ต้องอธิบายว่ามีฮอร์โมนจากแม่เข้ามานะคะนะ ที่เป็นอธิบายก็อยู่ในชีตหน้าร้อยสิบนะคะก็จำทุกบรรทัดเพราะว่าเราจะถามว่าข้อใดผิดอ่านะคะก็สี่ข้อสามข้อรู้ข้อเดียวก็จะตกอ่าเพราะว่า เราก็รู้สึกที่ตอนเรา ทำข้อสอบเราก็ยัง รู้สามข้อเราก็ยังได้คะแนนเท่ารู้ข้อเดียวเลยเราก็ต้องแก้แค้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่านะคะก็สำคัญ neonatal acne นะคะ infantile acne อ่าเราก็ต้องรู้แหละอ๋อถ้าเป็นเด็กอายุประมาณ สามถึงหก เดือนนะก็มีสิวได้นะคะอ่า อ่าก็จะเป็นร้อยสิบกับร้อยสิบเอ็ดนะคะอ่า จะได้เบาไปหนึ่งอัน แล้วก็ acne fulminans เกิดมาก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะก็มันก็มีชีวิตอยู่ในตำนานว่าเฮ้ยถ้าแบบเป็นสิวเยอะๆนะอ่านะเป็นที่หลังที่อะไรเงี้ยเราเราก็มีบางคนก็มีไข้ด้วยนะคะนะมี systemic symptom มีหนองไหเป็นแผลเป็นเนี่ยเราเรียก acne fulminans นะคะแพทยสภาให้เบิก Roaccutane ได้อันนี้เป็นอันเดียวนะคะมี indication อะไรนะคะแต่ว่าเกิดมาท่องก่อนเกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเห็นนะคะเคาะไว้ก่อนโอ้โหสงกรานต์ เพื่อนโดนเพื่อนทอดทิ้งไม่ได้ไปเที่ยวไหนโอ้ยคนไข้มาโรงพยาบาลเจอแต่เคสหนักๆทั้งนั้นเลยซับเหงื่อ อ่า acne mechanica นะคะนะก็ต้องรู้โอ้แกะจังอ่านะคะนะแกะบ่อยๆถูบ่อยๆนะ ก็จะได้บอกถูกนะคะ อันที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะคะร้อยที่สไลด์ที่ร้อยยี่สิบสอง steroid acne ต้องรู้ ให้สเตียรหมอ skin ให้ผิวให้สเตียรอยด์ไปกินอาจารย์เจออยู่คนหนึ่งคนไข้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสิว วี ไอ พี ของผู้ใหญ่ของลูกศิษย์คนหนึ่งฝากมาไม่ใช่ลูกศิษย์รุ่นน้อง หูดับหมอ อี เอ็น ที ให้ ให้กินสเตียรอยด์มาอายุก็เยอะแล้วหกสิบก็เม็ดเต็มหน้าเลยแต่ว่ามันไม่ค่อยคล้ายดูไม่ค่อยคล้ายสิวเท่าไหร่แล้วบอกอ๋อเป็นสิวค่ะเป็นได้ยังไงครับผมอายุตั้ง ปาดแล้วอ่าปรากฏว่าอันนี้เป็นสเตียรอยด์ acne เพราะเวลาหูดับตาดับ หมอหูคอจมูกกับหมอตาก็ให้สเตียรอยด์ดุเหมือนกันหกสิบมิลลิกรัม per day สามสิบมิลลิกรัม per day นะคะนะกินไปนะคะนะสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มมีสิวนะคะเราก็จะต้องรู้ว่าเป็นจากอะไรเนาะนะคะแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ โอเค เขาให้ตารางที่แปดสิบขีดสองมาหรือเปล่าลูก ไม่ได้ให้ไม่เป็นไรนะคะอ่าอย่า
อาจารย์ให้จดเหรอคะอาจารย์ให้จดชื่อยา
ไม่เป็นไรค่ะออก common sense เลย นะคะนะออก common sense เลยอย่าเพราะว่าตอบข้อใดผิดอ่าแต่ว่าถ้าไม่รู้อันเนี้ย ต้องเดาได้ นะคะต้องเดาได้เพราะว่าตัวที่ไม่ทำให้เกิดสิวมันเป็นอะไรที่เราใช้กินเล่นกินไปกินมาเนาะ gram negative folliculitis นะคะนะสาเหตุเกิดจากอะไรหน้าร้อยสามสิบ อ่าจบ จบไปแล้วสามสิบข้อ จะได้เบาแรงไปหนึ่งวิชาเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนชมเราว่าเราออกง่ายแล้วนะตอนเราลงยากกว่านี้นะยังมีคนชมให้ฟังทุกปี โบท็อก โบท็อกอันดับแรกเลยเนื่องจากโบท็อกเป็นวิชา practical นะคะเพราะฉะนั้นจับทฤษฎีออกยากมากนะคะจะออกลึกก็เกรงใจนะคะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่ง
โอ้
ชื่อ ท่องให้ได้ทุกตัวอ่าจะได้ไปหนึ่งข้อ อันนั้นออกห้าข้อแต่ว่าไม่รู้เขาจับมากี่ข้อคือออกทุกชื่อเป็นแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อเลยแต่ว่าไม่รู้เขาจะจับมากี่ข้อก็ค่อยออกสามสิบเลือกยี่สิบเชิญค่ะได้เลยจ้ะ นะคะจำให้ได้ทุกชื่อเพราะสมัยก่อนเนี่ยเวลา paper มาเนี่ยนะคะเขาก็จะเขียนเลยโบท็อกอ่าอย่างเก่งสมัยก่อนก็มี Dysport อ่า Myobloc แค่นั้นเองนะคะตอนหลังอ่า paper ช่วง สามสี่ ปีหลังก็จะใช้ botulinum toxin type A นะคะตอนอ่าน journal ณปัจจุบันก็เขียนเลย Onato Botox นะคะนะก็จะว่าเป็นชื่อจริงไปเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าโบท็อกจริงๆแล้วที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงโบท็อกตัวไหนนะคะต้องได้หมดอ่าโบท็อก Dysport นะคะนะจำชื่อให้ได้หมดเลยนะคะแล้วแต่พลิกใครไปจำนะคะโบท็อก indication ของโบท็อกหน้าหกนะคะนะอย่างที่เล่าให้ฟังไม่ได้เป็นยาหมอผิวหนังขโมยเข้ามาใช้จนรุ่งเรืองทำมาหากินอยู่ตัวได้นะคะตั้งตัวกันไปหลายคน indication ตอนแรกมาจากกลุ่มคุณหมอตาก่อนนะคะ indication ถัดมาหน้าเจ็ดเอ๊ะนอกจากใช้เรื่อง disease นะคะแต่ดั้งเดิม แล้วใช้อะไรได้อีกนะคะสมัยก่อนก็มีนะฉีดไมเกรนได้ใครก็จะมาขอฉีดไมเกรนแล้วให้เขียนใบเคลมนะแต่ฉีดแล้วริ้วเป๊ะทั้งหน้าเลยนะคะนะ
ไม่เป็น
มีอยู่ตัวเดียวที่เป็น botulinum type B ก็คือ Myobloc นะคะอันนี้ต้องจำได้นะคะนะ ตลาดแล้วก็หน้าสิบเอ็ดนะคะนะบอกเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องจำเยอะนะคะนี่ก็จำโหดไปนิดนึงนะคะบอกเลยว่า botulinum toxin type A จะจับที่ binding site ของ snare protein ใช้ snap ยี่สิบห้านะลูก ตอนแรกก็จะใจร้ายว่าอุ้ยเอาตั้ง A B C D เอาท่องชื่อไปแล้วอันนี้ก็เอา snap ยี่สิบห้าพอละ นะคะนะ โอเคก็จะเป็น
แบบนี้
หน้าที่สิบหกนะคะอย่างที่บอกต้องจำได้นะคะว่า botulinum toxin type A มันชื่อ onabotulinum นะคะถ้าเป็น Dysport ก็เป็น abobotulinum toxin นะคะนะถ้าเป็น Myobloc เป็น Xeomin อ่าแล้วสี่ตัวสี่ชื่อสี่ข้อห้าข้อ นะคะ ถ้าเขาเอาข้อโหดก็จับคู่ ข้อ ถ้าเข้าข้อไม่หมดก็เลือกอันเดียว เนาะอย่าลืมเนาะ botulinum toxin type A ก็จะไปยุ่งวุ่นวายไปจับอยู่กับ SNAP ยี่สิบห้า นะคะนะ ผล นะคะนะผลก็คือมันไม่ทำงาน ไม่ทำงานเสร็จ อ้าว แล้วทำไมโบท็อกมันฉีดไปหกเดือนแล้ว หมดอายุล่ะ ไม่ใช่หมดอายุ หมดฤทธิ์นะคะ ก็ต้องไปดูกลไกว่ามัน mechanism ของโบท็อกในการจะหมดฤทธิ์คืออะไร ก็คือการมี collateral sprouts ใช่ไหมคะนะรวมถึงมี chemodenervation ด้วย นะคะ โบท็อก ไออันคอฟีดไม่รู้จะว่าอะไรว่าว่ากันไป อันนั้นเป็น practical เพราะฉะนั้นก็เลยมาว่าถึงโบท็อกที่ใช้เรื่องอื่นนะคะนะถ้าไม่ได้ยินบอกได้นะคะ คือชีจะ firm ว่าชีเสียงดัง <laughs> อะไรนะคะ
สไลด์ไหน สไลด์ไหนครับ ถึงไหนแล้วครับ
สไลด์ที่ ที่เท่าไหร่วะที่ยี่สิบสี่ค่ะนะคะนะก็คือจะถามเขาก็จะถามว่า เออ แล้วตัว nerve อ่ะ มัน หนีจากฤทธิ์ของโบท็อกได้ยังไง หรือกลับฟื้นคืนสติมาได้ยังไง หน้า สามสิบเอ็ด นะคะนะทรีทเมนต์เรื่อง hyperhidrosis ตาม practical คุณต้อง test อะไรก่อนนะคะ ถึงจะดูว่ามันมี มีเหงื่ออ่าต้องใช้ test อะไรนะคะนะ ยา drug interaction นะคะ หน้า สามสิบห้า เนาะตัว choice ก็ง่ายอ่านแล้วเดา choice ได้อ่าแต่คำถามยากแต่ใช้ common sense นิดนึง ไม่ต้องท่องจำยาก็ได้นะคะนะ side effect นิด side effect โบท็อกหน้า สามสิบเก้า นะคะนะ side effect ของโบท็อก นะคะนะแทบจะเรียกว่ามีแต่ side effect อะเพราะว่ามันไม่มีอะไรอย่างอื่นเนาะ side effect เจอบ่อยที่สุดคืออะไร นะคะ ถ้าเป็นคุณหมอก็เดาได้เลยนะว่าแบบ นะ minor trauma นะคะ นะแล้วถ้าตามันหล่นล่ะ หน้า สี่สิบสี่ นะคะ ถ้าเป็น lid ptosis ล่ะ อ่าจะแก้ด้วยอะไร ควรจะมีอะไรติดมือ ควรจะสั่งยาอะไรให้คนไข้นะคะนะ ตัว lid ptosis หน้า สี่สิบสี่ เนาะ นะคะ ทันไหมลูก โอเค ทันไหมลูก หน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะนะ ถ้า มันกระจายไปทั่วร่างกายล่ะ ต้องสังเกต เพราะฉะนั้นเมียฉีดไป ผู้ช่วยก็ฉีดไป ห้าสิบเอ็ด ทันไหมลูก นะคะ ถ้ามันเป็น general distribution เราจะเจออะไร นะคะ เราก็ต้องดู เอ้ย คนไข้ตาแดงๆอ่ะเริ่มโกรธหมอแล้วเว้ยเฮ้ยฉีดก็ประคบแล้วยาชาแล้วทำไมยังเจ็บอีก ไม่เกี่ยวนะ แต่หมายถึงอันนี้พูดว่าคนไข้ก็จะดูตาแดงๆนะคะ ดูปากแห้งๆนะ คนไข้อยู่ๆฉีดมารู้สึกคลื่นไส้อาเจียนเราก็ต้องรู้แหละนะคะว่ามี generalized distribution หรือเปล่านะคะนะ ส่วนเรื่อง allergy นะคะหน้าห้าสิบสองไม่ค่อยเกิดหรอกนะคะถ้าเกิดต้องต้องเก็บเก็บ เก็บศพแล้วอ่ะอ่านะคะ แล้วก็ antidote antidote สำคัญอ่านดีๆ antidote มี ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้เพราะจับแล้วมัน unable to reverse จากเอฟเฟกแล้วนะคะนะ อ่า แล้วก็ ฉีดตอนหลังล่ะ antidote late late application ของ antibody ก็ไม่มีเอฟเฟกเพราะว่าพอมันเกาะแล้วอ่ะอย่างที่เราบอกนะคะมันจะหนีจากฤทธิ์โบท็อกได้เริ่มจะหนีจากฤทธิ์โบท็อกได้ก็คือต้องใช้อาศัย collateral sprout เพราะฉะนั้นกว่าจะเกิดมันก็นานเพราะฉะนั้นเนี่ย antidote ของโบท็อกมีไหมมี แต่ใช้แล้วมีประโยชน์อะไรไหมไม่มีมันไปเกาะกับ receptor แล้วเพราะฉะนั้น antidote มีแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกับ โบท็อกที่ฉีดไปแล้วได้ก็คือ reverse ฤทธิ์ไม่ได้ แล้วก็ แอปฉีดไปแล้วเกิด side effect ไปแล้วฉีดแอนติบอดีตามช่วยอะไรไหม ไม่ช่วยมันเกาะไปแล้วนะคะนะเพราะฉะนั้นแอนติบอดีมีแต่ไม่ช่วยอะไรช่วยไม่ทันมันฉีดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นแก้ complication อันนี้เมาส์นอกเรื่องเฉยๆก็คือ systemic support เหมือนอย่างคนที่เป็น ไอ้ หน่อไม้ปี๊บอะนะคะเราก็ support เรื่องหายใจใส่ tube ไปเรื่อยๆหมดฤทธิ์เมื่อไหร่ก็ หมดฤทธิ์ตัวแอนติบอดีเมื่อไหร่ก็มาก็คนไข้ก็ฟื้นคืนมายกเว้นป๊อปติ๊กชึ่งไปใส่ tube ไม่ทันนะคะเพราะตอนหน่อไม้ปี๊บก็มีคนรอดที่เป็นช้าหน่อยหรือว่ารักษาพวกงูกัดอย่างเงี้ยที่มันมีฤทธิ์ต่อ neurotoxin แล้วก็ support เรื่องหายใจ พอร่างกายทำลายโปรตีนไปหมดแล้วก็โอเคแต่ส่วนใหญ่ไม่รอดเพราะว่า เรียบร้อยไปแล้ว อ่านะคะอ่า อ่าโบท็อกก็ว่าไปก็ไม่ค่อยมีอะไรต่อนะคะ ก็จะมีตัวที่สำคัญที่ดูยากหน่อยนะคะก็จำชื่อนะคะแล้วก็ snap ยี่สิบห้าเนาะ อ่า ก็เกิดอะไปดูซิว่าเขาแปะชื่อแทน
ค่ะ Generalized Distribution อาจารย์เห็นอาการ นะเร็วไหมคะ ตอนที่
เร็วเร็วไหม น่าจะเร็วนะถ้าถามถ้าถาม
ก็